บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดระวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคย เปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ แต่ทำไม
เดินมานานไม่ถึงสักที ว่าทำไม
แต่ทำไม
มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปร
ได้โปร
ด
ด
บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉัน จะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้าย
ฉันยังมีความหมา
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
ย
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรัก มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สองสาวกับหนึ่งหนุ่มนะฮะ นี่คือหนึ่งวงที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์ไกลแค่ไหนคือใกล้ cover ด้วยนะครับผมนะฮะวงที่ชื่อว่า
ลอง ครับ ฮะ
Kisses Bean ค่ะ
Kisses Bean แปลเป็นไทยคือจูบถั่วอย่างเงี้ย
มันหมายความว่าไงอ่ะ จูบถั่วเหรอ
ประมาณนั้นจูบหลายทีด้วยค่ะให้มี ES
อ๋อ
ทำไมมันมาจากไหนอ่ะ
คือ
ทำไมถึงจูบถั่ว
ต้องถามเจ๊เลย
เจ๊
เจ๊ว่าไง
ถามเพื่อน
เดี๋ยวให้น้องให้แนะนำ
เจ๊
ค่ะ
ตัวอีกนิดนึงฟังรู้ชื่อวงแล้วเดี๋ยวมันรู้อีกที
แนะนำตัวก่อนครับ
ค่ะชื่อแอลค่ะ
L
ชื่อยุ้ยค่ะ
ยุ้ย
ชื่อป๊อปครับ
L ยุ้ยป๊อปโอเคตกลงว่า Kisses Bean นี่มันมาจากอะไร
Kisses Bean
มันมาจากตอนแรกตั้งชื่อว่า Mrs. Bean
Mrs.
เออ
Bean
เพราะว่ามันมาจาก Mr. Bean
อ๋
อ๋
คือ
อ
อ
แล้วทีนี้มันซ้ำแล้วคือเราชอบคำว่า Bean มันน่ารักดีแล้วก็คิดไปคิดมาว่าเอาคำว่าอะไรดี
อืม จูบถั่ว
ใช่มันก็น่ารักดีคือไม่ได้มีความหมายแบบว่าอะไร
<laughs> จูบถั่วหวาน
จูบ
ต้องหวานด้วย
หวานหวานไง
คือถ้าปีปกอัลบั้มเขาต้องเป็นถั่วเนี่ยถั่วต้มอ่ะ
มีโลโก้มีโลโก้
ใช่ป่ะแล้วเป็นปากผู้หญิงคนนึงที่แบบ
มีโลโก้เรียบร้อย
แน่ๆแล้วปากทาลิปสีแดงนะแล้วเป็นภาพแบบเห็นแค่นี้
คือได้เห็นชื่อวงก็คิดแบบภาพโลโก้ออกเลยเหรอพี่
เห็นเลยว่าต้องเป็นเม็ดถั่วนึงแล้ว
เออ
ตามนั้นแหละค่ะ
ใช่ป่ะ
เออ
<laughs> ใช่
อ้าว
อย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ล้อเล่น
เออแล้วรู้สึกไงครับที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ ครับผมเจครับ
ก็ รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงเขาเรียกว่าเรามา cover ศิลปินแล้วก็เพลงที่เราชอบ
ครับ
แล้วมันก็แล้วเราก็อยู่ในวงการแบบอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เล่นดนตรีอยู่แล้ว พอได้มีโอกาสมาทำให้คนอื่นได้ดูก็โอเค
อืม
อ๋อนี่คือหมายถึงเล่นดนตรีกลางคืน
อืม เล่นเล่น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อถามพี่พลดีกว่าครับว่าพี่พลทำไมถึงเลือกน้องๆเลือกพี่ๆน้องๆกลุ่มนี้เข้ามา
คือหนึ่ง
ในโปรเจกต์นี้ด้วย
โปรเจกต์นี้ที่เราเลือกมาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งมาจากความสามารถก่อนนะคือมันมีคน
ครับ
cover เยอะ
อ่า
แต่ผมกับทีมงานแล้วก็พี่ๆทุกคนหรือเพื่อนๆแล้วน้องๆ getsunova เนี่ยอันนึงโจทย์แรกที่ตั้งเลยคือต้องเก่งจริง
อืม
คือต้องเก่งจริงถึงจะนำมาในโปรเจกต์นี้เพราะว่าผมถือว่า
ครับ
บางทีเราเซตเกินไปอ่ะนึกออกไหมแบบ
เออเออ
คือบางทีเอาหน้าตา
เราเออเราปั้นไปหน่อยอ่ะเออ
ไอ้นี่หล่อมันปั้นไปแต่ผมรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้มันต้องเอาตัวจริงของทุกคนมาใช้
เออ เออ
มันจะถึงคนดูมันถึงจะรู้สึกว่าจริง
แล้ววงนี้ตอนที่พี่พลดูมีเอกลักษณ์อะไรโดดเด่นที่เตะตาเตะใจเลยทีเดียวครับ
อันนั้น MV คือเล่นในสวนใช่ไหม
คือ <laughs> ใช่ค่ะคือตอนแรกเราก็จะแบบเหมือนแบบเล่นอย่างเงี้ยแหละ
เออ
แล้วจะ
อืม
เออ
ตั้งกล้องถ่าย แล้วเราไปอัดใน
เออ
คือเขาเรียกว่าห้องซ้อมดนตรีแล้วทีนี้ภาพในนั้นน่ะ
อืม
มันใช้ไม่ได้
มันแย่
มันไม่ได้ไม่แย่มัน
มันไม่สวยอ่ะ
คลิปมันหมดพอดีเทปอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
การ์ดมันหม
อ่า
<laughs> ไม่หมดไม่
ด
การหมด
หมด
ใช่ใช่
หมด เออ
แล้วทีนี้เราก็เฮ้ยเดี๋ยวจะต้องทำ MV แล้วก็ลงให้วงนี้ด้วย
อืม
เออ
เอาไงดี แล้วก็ไปยืมกล้องรุ่นพี่ ซึ่งรุ่นพี่ของเราค่อนข้างแบบใช้กล้องดีแล้วก็
เออ
อืม
ช่วยถ่ายให้เลย เขาก็จัดแจงให้เรียบร้อย
อ๋อ
จะทำแล้วเนี่ย ก็ทำดีๆเลย ถ่ายในสวนเลย
เออ
เออ
เราก็เลยออกมาเป็นจริงจังแบบนั้นแหละค่ะถ้าทำเองไม่มีอย่างนั้น
เออเออ ก็คือวงเนี้ยเขาเล่นแล้วเขาเล่นดีแล้วเอกลักษณ์มันคือมีฟลุตเข้ามาด้วย
อืมครับ
คือเครื่องดนตรีพวกประเภทคลาสสิกที่จะมาอยู่กับบนดนตรีป๊อปนี่มันน้อย
อืมอืม
ณปัจจุบันเด็กไทยก็ไม่ค่อยนำนิยมอาจจะเห็นไม่ว่าอาจจะเห็นไวโอลิน
อืม เออ
ใช่ไหมแต่พวกฟลุตพวกพิคโคโลหรือคลาริเนตหรือเครื่องดนตรีที่เป็นพวก
ครับ
woodwind เงี้ย
อืม
ก็จะน้อยมากมันเอามาใช้น้อยแต่วงนี้เข้ามาใช้ก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์นะครับที่เลือกวงนี้มา
ไม่ค่อยมีแล้ว อืม เออ
แล้วทำไมถึงเลือก cover ไกลแค่ไหนคือใกล้
คนอื่นจะไม่ตอบเลยใช่ไหม
อ่ะ
<laughs> น้องแอลอ่ะ
น้อง
นั่นดีแล้วครับ
น้องแอล
คืออ่ะตอบให้ก็ได้
หรือน้องอะไร อืม
คือเวลาเราจะ cover
เฮ้ โอเค
เขินอยู่ค่ะ
เขินตื่นเต้น
เขินอยู่
อ่ะ <laughs> อ๋อ คือจะบอกว่าเวลาเราจะ cover เพลงไหนเนี่ย
ครับ
อื
เราไม่ได้แบบวงทั่วไปที่เวลาเขาทำคลิปเพื่อให้คนมาดู
ม
แล้วก็อัปเดตเพลงใหม่
อืมอืม
แต่ว่า
อืม
เราเลือกเพลงที่เฉพาะที่เราชอบ
อื
แล้วเราอินกับ
อ๋อ
ม
มันเราถึงจะ
อืมถึงจะ cover
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คงเป็นห
ก็เลยเป็นเพลงนี้ชอบชอบชอบอะไรในเพลงนี้ครับถึงเลือกมา
นึ่งเหตุผล
cover อะครับ
อืมอืม
จริงๆเราชอบเนื้อหาของเพลงค่ะ แล้วก็เมโลดี้คือฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า
อืม อืม
มันโดน
อืม
ก็เลยชอบเพลงนี้
ผมขอถามมือกีตาร์หน่อยครับ
ครับ
ทำไมชอบอะไรในเพลงนี้พวกดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ ก
ไม่มี
็ มีครับมันสำหรับผมว่า ถ้าชอบก็คือจริงๆคอร์ดไม่ยากแต่ว่า มันน้อยแต่สวยดีครับ
อ่า
เออใช่เพลงนี้คอร์ดไม่ยากนะแต่สวย
แล้วก็ ความหมายก็ดีด้วยครับ
อ๋อขอถามอีกนิดนึงคือแล้วปกติเนี่ยตัววงเนี่ยชอบเล่นดนตรีแนวไหน
อืม ครับ
แบบเอ้ยแนวถ้าได้ทำ cover ฉันจะ cover แนวประมาณเนี้ย
อืม
มีไหม
อืม
ตอบมั้งดิ
แนวนี้เลยค่ะ
แนวนี้เลยนะครับ
แนวนี้เลยแนวอะคูสติก
อะคูสติก
แนวอะคูสติก
อะคูสติก
จริงๆเป็นแบบว่า <laughs> ถึง
จาก
เอางี้เอาน้ำหวานหวานให้น้องกินสักแก้วเผื่อมันจะดีขึ้นเนี้ยสมองมันจะแล่น อ่ะเป็นแนวไหน
อ่ะคือเป็นเพลงที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นแนวไหนค่ะสมมุติว่าเป็นเพลงร็อกหรือเพลงป๊อปหรือเพลงที่หนักหรือไงก็ได้
อืม ครับ
เรามาทำให้เป็นอะคูสติกมันก็จะเบา
อ๋
อ๋อ
ขึ้นได้หมดมันก็ได้อีก feel หนึ่งอย่างเงี้ย
อ คือหลักๆของวงเนี่ยเป็นอะคูสติกซะส่วนใหญ่
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
อืมอืมอืม
ยังไงก็เอาให้น้องเขาฝากผลงาน
ครับผม
ที่น้องเคย cover หรือติดต่ออะไรเงี้ยเผื่อมีคนจ้าง
อยากจะตามไปดูที่ไหนเผื่อมีคนจ้างอ่ะ
ใช่เผื่อมีคนจ้างนะ
เออ
ก็ช่วยเข้าไปดู
ช่วยเข้าไปดูนะครับ
YouTube ชื่อ Kisses Bean นะคะ
ครับ
ช่วยเข้าไปดูแล้วตอนนี้ประมาณ80 วิวแล้วค่ะถ้าทุกคนเข้าไปดูก็
แปส
โอ้โห
อาจจะขอให้ถึง100อะไรอย่างนี้ <laughs> ก็ดูในนั้นแล้วกันนะคะถ้าชอบก็ เดี๋ยวเราจะทำเพลงที่เราชอบลงไปอีก
เออ
จ้างงานได้นะคะ
อ๋อ
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงขอบคุณทั้ง3คนจากวง
โอเค
ค่ะ
Kisses Bean มากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี